โรงเรียนบ้านลูโบ๊ะบาตู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 เสนอ รายงานผลการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบ ด้านการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning loss ของผู้เรียน ความสำคัญของนวัตกรรม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้ตามปกติ นักเรียนจึงจำเป็นต้องเรียนในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม เช่น แบบออนไลน์ ออนแฮนด์ หรือบางคนไม่ได้เรียนเลย ทำให้นักเรียนมีภาวะการเรียนรู้ถดถอยด้านการอ่านและเขียน Learning loss ส่งผลต่อการเรียนในรายวิชาภาษาไทย และวิชาอื่น ๆ เป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการอ่านและเขียนดังกล่าว โรงเรียนบ้านลูโบ๊ะบาตู จึงจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตามแนวคิด 3R8C เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ และส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพ จุดประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการอ่านออกเขียนได้ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning loss ของผู้เรียน ครูมีนวัตกรรมในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ผู้บริหารมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ขอบเขตของการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านลูโบ๊ะบาตู ปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 83 สามารถอ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านลูโบ๊ะบาตู สามารถลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning loss ของผู้เรียน ตัวอย่างขอบเขตของเนื้อหา ประโยชน์ที่จะได้รับ 1. สถานศึกษานำกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตามแนวคิด 3R8C ไปใช้ในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ได้กิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตามแนวคิด 3R8C ที่สอดคล้องกับความต้องการในการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบัน อันจะเป็นประโยชน์สำหรับครูระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. สำนักงานเขตพื้นที่สามารถนำกิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตามแนวคิด 3R8C เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ และส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพ กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ขั้นที่ 2 ศึกษาและสำรวจความสามารถของนักเรียน เพื่อจัดกลุ่มตามระดับการอ่านและการเขียน ขั้นตอนที่ 3 ใช้กระบวนการ PLC คณะครูภาษาไทย และสาระการเรียนรู้อื่น ๆ ทุกระดับชั้น เข้ามาช่วยออกแบบหนังสือ ขั้นตอนที่ 4 ออกแบบหนังสือ ขั้นตอนที่ 5 กำกับติดตามและประเมินผลเป็นระยะๆ ขั้นตอนที่ 6 นำผลสะท้อนในการใช้หนังสือ ขั้นตอนที่ 7 โรงเรียนได้มีการเผยแพร่หนังสือ การส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตามแนวคิด 3R8C ให้กับโรงเรียนในศูนย์เครือข่าย และนอกศูนย์เครือข่าย ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ 1. นักเรียนมีทักษะการอ่านออกเขียนได้ตามแนวคิด 3R8C 2. ระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น 3. ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning loss ของผู้เรียน 4. ครูมีนวัตกรรมในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้สามารถอ่านออกเขียนได้ 5. ผู้บริหารมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ 6. ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ปัจจัยความสำเร็จ 1. โรงเรียนได้ร่วมมือกันใช้กระบวนการ PLC ในการดำเนินการจัดกิจกรรมกับนักเรียน ครูบุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา และทุกภาคส่วนที่มีความเกี่ยวข้อง 2. โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนภายใน และมีการนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นระยะๆ บทเรียนที่ได้รับ รูปแบบและเนื้อหาของหนังสือมีส่วนช่วยในการกระตุ้นพัฒนาการของนักเรียนเป็นอย่างมาก การมีพัฒนาการด้านการอ่านและเขียนที่ดีขึ้นเป็นลำดับของนักเรียนบางคน พบว่าผู้ปกครองบางครอบครัวมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากในการฝึกฝนและพัฒนาร่วมกันกับทางโรงเรียน การหากิจกรรมเสริมที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นอยากอ่านและเขียน มีส่วนช่วยในการจดจำคำมากกว่าการอ่านและการเขียนหนังสือธรรมดา